สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการฟ้าบ่กั้นทั่วทั้งโลกครับ พบพ้อกับผมศุภชัย ศรีหล้าอยู่กับพี่น้องเสาร์วันเสาร์ที่13มื้อนี้ครับ
รัชดาพรแก้วสนิทค่ะ
ขอบพระคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่ให้เกียรติติดตามรายการของเราโดยดีมาโดยตลอดพี่น้องที่เคารพครับมื้อนี้อากาศแถวบ้านเฮาอีสานเย็นๆเด้อาจารย์ครับ
เย็นปีหกก็กลับมาเมื่อวานเนี่ย
เฮาก็มาแม่นบ่
ค่ะไปสัมมนาอยู่ขอนแก่นแต่ว่าก็เมื่อนอนบ้าน
อยู่ไส สัมมนาขอนแก่น
ค่ะ
แต่ว่าหลบเมื่อนอนอยู่กาฬสินธุ์
เมื่อนอนวันเมื่อวันที่11เมื่อนอนอยู่กาฬสินธุ์
เย็นบ่กาฬสินธุ์
เย็น
อุบลก็เย็น
ลมแห้งแมน
ผู้อยู่เฮือนส่งข่าวมาอยู่บอกว่า13ว่าซั่น
เอาว่ะ
ดึกๆ13องศา
โอ้ยผู้อยู่เฮือนพี่คือบ่ส่งข่าวมาเนาะ
<laughs> เป็นบรรยากาศที่หนาวๆตอนนี้ครับบางหม่องอาจสิบ่หนาวด้วยอาจารย์ครับแต่ว่าพี่น้องบ้านเฮาทั้งอีสานพัดหนาว
หนาว
หนาวลมนำ
โอ้ยภาคเหนือแห่งหนาว
ภาคเหนือแห้งหนาวบ่ครับ
ภาคเหนือแห่งหนาวค่ะ
เมื่อนั้นผมพออ้ายไส้มาจากทั้งเชียงใหม่มากินข้าวคุยกันเพิ่นบอกว่าเชียงใหม่ฮ้อนเด้
ค่ะ บ่
กลางเว้นฮ้อน
กลางเว้นฮ้อนแม่น
กลางคืนก็บ่เย็นปานใด
ธรรมดากลางเว้นฮ้อนค่ะกลางคืนโอ้ยคันเลาะขึ้นไปเทิงภูน่ะแห่งหนาวเทิงดอยก็เอิ้นเทิงดอย
เพิ่นบอกว่าหนาวอยู่ 3-4 มื้อแต่ว่าหลังจากหันบ่หนาว
บ้านเฮาก็คือกัน2มื้อ3มื้อหนาว2มื้อ3มื้อเซาหนาว
กลับไปกลับมา ถ้ากลับไปกลับมาพี่น้องที่เคารพครับเป็นห่วงเรื่องสุขภาพรักษาสุขภาพจักหน่อยครับใส่ถุงมือเนาะอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ถุงมือถุงเท้า
ถุงเท้า
ครับแต่ว่าการระมัดระวังจักหน่อยเนี่ยปิ้งเกาจี้อยู่ข้างขี้ไฟระวังผักขมามันสิไปถือไฟดอก
แต่คันหนาวนี่ให้อุ่นนี่ดีที่สุดคือผ้าขาวม้า
ขอว่าขอให้ข้ออุ่น
โอ้ยข้ออุ่นขนาดก็ค้อมหัว
ปิดหูได้พร้อม
ค้อมหัวปิดหูแล้วก็พันคอซะล่ะโอ้ย
มีแห้ง
สมัยอยู่ป่าก็ใส่จังซี่ล่ะมีผ้าขาวม้าพื้นเดียวก็อยู่ก็ไคแหน่บ่แม่นอยู่ได้
อยู่ได้ อยู่ได้
ก็ไคแหน่
พี่น้องที่เคารพครับพบพ้อกันมื้อนี้อยากหูอยู่ได้ครับว่าพี่น้องอยู่กันจังไดอากาศสภาพอากาศแต่ละหม่องแต่ละบอนเป็นจังได4642123ส่งข้อความสั่นเข้ามาได้ขอบคุณคุณตาอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดที่อาจารย์ให้เบอร์โทรเพิ่นไป
ค่ะ ค่ะ
ได้คุยกันแล้ว
อ๋อค่ะ
บอกว่าอยากได้หนังสือเปิดกระติบข้าว
แล้วสภาพเพิ่นแวะไปหาพี่อยู่บ้าน
บอกไปหาเลยบอก
ไปหาแต่ว่าบ่พ้อพี่ไปใส่บาตรอยู่เทศบาลมื้อวันพ่อนะ
โอ้
ค่ะ
น่าฮักเนาะ
เนาะ
อายุหลายเติบแล้วเด้แต่ว่าเท่าที่ฟังนำเสียงยังแข็งแรงขายเป็นเจ้าของห้างค้า
ค่ะ ค่ะ
อยู่ในเมืองร้อยเอ็ด
ค่ะ
ขอบพระคุณหลายๆเดี๋ยวผมส่งไปให้ด้วยครับคุณตาครับ มีหนังสือเรากาอาจารย์รัชดาพรบอกว่าสิมีของขวัญปีใหม่พร้อมปีนี้
ปีใหม่ปีใหม่ค่ะกำลังพิมพ์บ่ทันได้แล้วเป็นสมุดไดอารี่ลงบันทึกนะคะบันทึกเป็นมือนึงเป็นแบบไดอารี่เล่มน้อยๆคือที่เคยให้นั่นล่ะค่ะกำลังพิมพ์บ่ทันได้แล้วลองพิมพ์เมืองอุบลนี่พิมพ์ช้าขนาดเลย
ลงพิมพ์ใด
โรงพิมพ์สิริธรรม
โอ้สิริธรรมลงพิมพ์ใหญ่
ค่ะเพิ่นพิมพ์ให้เพิ่นดูแลให้อย่างดีเลย
น่าฮักน่าฮัก ลูกเป็นลูกหลานพ่อใหญ่ปรีชาพินทอง
แม่น
ศิลปินแห่งชาติปราชญ์อีสานเลย
ปา ดอีสาน
มหาปริญญาธรรมเก้าประโยค
ค่ะ
ท่อนั้นบ่พ่อครับพ่อใหญ่ปรีชาพินทองนี่นอกจากนั้นเป็นคนแปล อาจารย์ครับ
ค่ะ
เอา ดิกชันนารีภาษาอังกฤษแปลเป็นภาษาอีสาน
ค่ะ
แปลเป็นภาษาลาวคือบอกไงว่าแปลกลับไปกลับมา
ค่ะ
ระหว่างภาษาอีสานกับภาษาลาวกับภาษาอังกฤษเลย
นะ
เล่มแรกของโลกหรอผมว่า
เนาะ มันก็ต้องเล่มแรกละคันเพิ่นเฮ็ดปานนั้น
บอกเก่งเก่งเก่ง
แม่นเพิ่นเก่ง
ท่านปรีชาเก่งแห้ง
แล้วลูกหลานเพิ่นก็มาพิมพ์ต่อมาเฮ็ดต่อทั้งคุณเอกทั้งคุณเอล่ะดูแลให้ส่งมาไวๆเด้อล่ะเด้อสิได้เอามาให้พี่น้องเบิ่ง
ครอบครัวพินทองครอบครัวพ่อใหญ่ปรีชาเนี่ยน่าฮักเบิดสู่คน
ค่ะ
ลูกเต่าหลาน ว่าเป็นคนดี
ค่ะ
สืบนอแท่นแนวคุณตาปรีชาได้คัก
ค่ะ
ผมเห็นครอบครัวนี้มาโดนแล้ว
ค่ะ
น่าฮักน่าฮัก
น่าฮักน่าฮักค่ะ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับส่งขอความสั่นเข้ามาได้อยู่น้ำกันสดๆครับมือนี่เป็นบรรยากาศที่พี่น้องหลายผู้หลายคนมักอากาศหนาวๆใส่เสื้อแขนยาวอยากส่วนอาจารย์อยู่เดียวถ่ายเป็นพี่น้องเขามีความประสงค์อยากมอบผ้าห่มผ่านรายการเฮาสิดีบ่
แม่ ก็ดีดีก็เอาไป
ถ่ายเป็นผู้ใดอยากบริจาคเนาะเพราะว่าพี่น้องบ้านเฮาพี่น้องอีสานบ่ว่าสิเป็นพี่น้องอุบลหรือหลายๆหม่องถ้าเพิ่นประสบปัญหาภัยหนาวแต่ว่าเข้าไปเลือกสถานที่จังหน่อย
ค่ะ เพราะว่า พี่ แล้วก็พี่ได้มีหมู่รุ่นอยู่เขมะนำกันแล้วเขาถักหมวกไหมพรม
ครับ
แล้วก็มีคุณก้อยอยู่กาฬสินธุ์เนี่ยเขาก็ถักหมวกไหมพรมแล้วก็เอาให้ว่าสิเอาขึ้นไปถวายวัดอยู่เทิงภูพาน
ครับ
ไสๆก็เคยอยู่หั่นแล้วก็สิเอาขึ้นไปถวายวัดมีประมาณอยู่จัก10กว่าวัดนี่ล่ะอยู่เทิงหั่นว่าสิขึ้นไปตอนปีใหม่
ครับ
ตอนแรกว่าสิไปตอนช่วงวันพ่อนี่ล่ะมันบ่หนาวปานใด
อ๋อ
กะว่าปีใหม่คือสิหนาว
ครับ
ก็เลยสิขึ้นไปช่วงปีใหม่เพราะคันมีผ้าห่มคันมีเสื้อกันหนาวมีหยังก
ฝากไปได้
ะฝากไปได้คือกันน่ะกะ ฝากเข้ามาในรายการนี่ล่ะแล้วเราก็มาเบิ่งว่าอยู่ไสที่ต้องการก็ให้บอกมาอยู่ไสหนาวก็ให้บอกมาเราก็สิส่งไปให้จัดไปให้
ครับ ถือว่าฟ้าบ่กั้นช่องฟ้าวันใหม่เป็นช่องทางการสื่อสารช่องทางที่มีความห่วงใยแล้วก็เบิ่งแย่งกันระหว่างพี่น้องประชาชนคนไทยเฮาหักแพงกันเฮามีความผูกพันกันอันใดที่เพิ่งพากันได้อันใดที่ให้กันได้เฮามาให้กัน
ค่ะแล้วก็คันดร.ศุภชัยบอกว่าให้ส่งข้อความสั้นเข้ามา นอกจากสิเว้าถึงเรื่องชีวิตความเป็นอยู่เฮาแล้วเกี่ยวเข้าไปหยังได้อยู่ไสแล้วนี่อยากให้ตอนนี้คันทันสมัยนี่เว้าเรื่องปฏิรูปเพราะว่า18อนุกรรมการของสปช.นี่เขาเฮ็ดแล้ววันที่15 16 17นี่เขาก็สิอภิปรายกันเอาเข้ามาในกรรมการสุดใหญ่ก็อยากให้พี่น้องนี่เสนอมายังเสนอมาได้เรื่อยๆค่ะ
ครับ
เราเมื่อวานนี่ไปสัมมนาอยู่ขอนแก่นเว้านิดเดียวไปคุยกันเรื่องภาษีที่ดินโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างเขาสิเอา
น่าจะเอารูปมานำ คันได้รูปมานำมาออกรายการให้เฮาให้พี่น้องได้เห็นนำว่าอาจารย์ไปแล้วผู้นั้นผู้นี้รวมนำเนี่ยเที่ยวหน้าขั้นไปเอารูปมานำเนี่ย
แม่นล่ะบ่ แม่นล่ะเป็นคนบ่ได้คิดเป็นคนบ่ค่อยถ่ายรูป
แหม
ก็เลยเป็นคนบ่ค่อยได้คิด
ให้หมู่เขาไทยให้
ค่ะกลับมาคุยกันเรื่องนี้ล่ะค่ะเพราะว่าเขาจะให้ท้องถิ่นเป็นผู้จัดเก็บแล้วก็คุณเกรียงไกรภูมิเราแจ้งนายก สันนิบาตในฐานะนายกสันนิบาต เทศบาลแห่งประเทศไทยค่ะกับเพิ่นเป็นสปช.เพิ่นกลับไปนั่งฟังแล้วก็รับข้อเสนอเขามานำพี่น้องมีข้อความมีความคิดเห็นจังไดเกี่ยวกับเรื่องการปฏิรูปประเทศเสนอเข้ามาเลยกับเยาวชนค่ะนักเรียนฝากไปหลายหม่องอยู่เด้ไปหลายจังหวัดอยู่ให้ร่วมกันทีมหนึ่ง3คนแล้วก็เสนอมาเขียนพิมพ์มาเป็นเอกสารเป็นความเห็นสองหน้ากระดาษ
เทศบาล แห่งประเทศไทยครับ ครับ
A4
ครับ
ค่ะให้เสนอเข้ามาคิดสร้างชาตินะที่รายการฟ้าวันใหม่เนี่ยก็สิโฆษณาอยู่เรื่อยๆ พี่น้องประชาชนกับฟ้าวส่งเข้ามาเยาวชนทั้งหลายค่ะ
ฝากสื่อสารไปหาพี่น้องที่เบิ่งรายการฟ้าบ่กั้นทั่วทั้งโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องอยู่ทั้งอีสานครับถ้าท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่ในขณะนี้มีลูกมีหลานที่เฮียนอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏที่เฮียนอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิควิทยาลัยอาชีวะหรือสถาบันการศึกษาต่างๆแล้วสนใจอยากเข้ามาประกวดประขันเรื่องคิดสร้างชาติบอกลูกหลานเราสมัครมาแน่
บ่อยู่ในโรงเรียนก็ได้เด้ค่ะเป็นเยาวชนแล่นเล่นอยู่กับบ้านนี่ล่ะตอนนี้กำลังรองานกำลังรอสอบนี่กะคันคิดจังใดแฮ่งอยู่ในบ้านนี่แฮ่งสิเห็นปัญหาหลายปัญหาเยาวชนก็ได้ค่ะมันแว่นๆกันอยู่นี่มันปัญหามันเป็นจังใดจังซี่ร่วมกันทีมหนึ่ง3คนแล้วก็เสนอเข้ามา
มื้อวานนี่ได้คุยกันกับหลายผู้หลายคนตั้งใจว่าบ้าพี่น้องอีสานเฮาถ้าพบพ้อว่าปัญหาใดที่เป็นปัญหาหนักๆอยากเสนอความคิดความเห็นผ่านช่องทางสถาบันออกแบบประเทศไทยในการประกวดประคันเรื่องคิดสร้างชาติมองนี่เป็นช่องทางเป็นโอกาสสำคัญ
แม่น
เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาผมไปน้ำยืน
ค่ะ
ไปเบิงเรื่องระบบน้ำหยด
อืม
อาจารย์ครับ
ค่ะ
ผมไปเห็นพี่น้องน้ำยืนปลูกมันพี่น้องน้ำยืนนี่เป็นอำเภอชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชากับเขมรติดเลาะเลียบชายแดนเลยครับแล้วก็สภาพพื้นที่แถวน้ำยืนนั้นมีเขาครับเป็นภูเขา
ค่ะ
พอเป็นภูเขาแล้วผมก็เลยไปเบิ่งเขาปลูกมันสำปะหลังพี่น้องแถวนั้นมี ผลไม้มีผักนางอ่างยามีพืชพันธุ์ธัญญาหารค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมไปก็เลยไปเบิ่งว่าเขาเฮ็ดระบบน้ำหยด เป็นการเอาน้ำจากหนองขึ้นมาแล้วก็เดินทอ ระบบน้ำหยดนี่ไปได้ต้นแบบมาจากอิสราเอล เป็นบริษัทเนตาฟิล์มของอิสราเอลเขามาทดลองให้พี่น้องเกษตรกรทดลองเบิ่งแล้วก็ผ่านระบบธกส.
ค่ะ ค่ะ
วิธีผ่านระบบธกส.ก็คือว่าถ้าไผอยากเฮ็ดนี่ กู้เงินธกส.
กู้เงิน
กู้เงินธกส.แล้วบริษัทเขาสิไปเฮ็ดให้
ค่ะ
ไร่ละหมื่น โดยระบบทุกอย่างเข้าไปว่างให้เบิดไร่ละหมื่น ผม
เอาน้ำมาแต่ไสน้ำมีอยู่แล้ว
เอาน้ำจากห้วย
อ่า
ห้วยอีสิงอยู่ใกล้ๆผมไปเบิ่งเนาะห้วยอีสิง
ค่ะ เอาคันห้วย คันน้ำห้วยแห้งเด้ซอยบ่ได้
บ่ถ้าน้ำห้วยแห้งแสดงว่าหม่องหันบ่สามารถเฮ็ดตามแนวทางนี้ได้
อ๋อค่ะ
ต้องไปเบิ่งหม่องที่มีน้ำตลอด
ว่ามันเจาะน้ำจากน้ำบาดาลขึ้นมา
เจาะน้ำบาดาลก็ได้แต่ว่ากรณีของคนที่ผมไปเบิ่งนี่ชื่อว่าบุญหลอดแก้วบัวบาน บุญหลอดแก้วบัวบานนี่เรามีทีบ่หลายด้วยอาจารย์ครับ
ค่ะ
เรามีทีอยู่ 6-7 ไร่ แต่เราเอา6ไร่ของเรานี่ มาเฮ็ด ชลประทานแบบเอามาเฮ็ดระบบน้ำหยด
ค่ะ
กระสูบน้ำขึ้นจากห้วยอีสิงต่อทอเข้าไปพอต่อทอเข้าไปแล้วยศใส่มันสำปะหลัง ผมคุยกับเราบอกว่าลงทุนไร่ละหมื่น ลงทุนไร่ละหมื่น6ไร่ 60,000เนาะ
ค่ะ
หลังจากหันพอลงทุนแล้วเรียบร้อย ใส่ระบบน้ำหยดเข้าไปก้อนนานั่น ไร่หนึ่งได้4 ตัน
ค่ะ
แต่พอเฮ็ดระบบน้ำหยดเข้าไปผมประมาณการน่าจะได้8 ถึง 9 ตัน
อ่า
บางหม่องที่มันบ่เน่าอาจจะได้ถึง10 ตัน
ค่ะ
10 ตันมื้อนี้ มันสำปะหลังกิโลละ2 บาท 20ถ้า2
ค่ะ
บาท 20เงินแสนนี่ยิบสบายๆด้วยอาจารย์ครับ
อืม
ถ้ายิบสบายๆผมไปเห็นแล้วบ้าถือใจเพราะถือใจแล้วเห็นว่าระบบน้ำหยดของอิสราเอลที่เอามาทดลองใส่อยู่นี่ตอนนี้กำลังใส่ในหลายๆพื้นที่อยู่น้ำยืนแล้วก็กระจายไปตามพื้นที่ต่างๆในอุบล นั่นแปลว่าระบบน้ำหยด สามารถเป็นแนวทางการแก้ปัญหาอย่างหนึ่งให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ ประกอบกับเคยไปอิสราเอลตอนนั้นไปดูงานนะครับ
ค่ะ อาๆค่ะ
พอไปดูงานแล้วพี่น้องที่เคารพครับมื้อนี้ก็เลยอยากเฮ็ดกิจกรรมหนึ่งอยากนำหาพี่น้องคนอีสานบ้านเฮาที่เคยไปทำงานอิสราเอลถ้าพี่น้องเคยไปทำงานอิสราเอลกลับมาอยู่บ้านซื่อสื่อสารเขามาเนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่าพี่น้องอีสานที่เคยไปทำงานอิสราเอลนี่
หลายหลายรับประกัน
หลาย เราก็เป็นคนที่มีความรู้เป็นคนที่ได้ประสบการณ์
แม่นแม่น
จากการเฮ็ดระบบน้ำหยดอยู่อิสราเอลเข้ามาตอมความคิดกันเถอะเขาเอาพี่น้องอีสานซึ่งไปเรียนรู้ไปได้ประสบการณ์จากอิสราเอลลบมาเว้ามาจามาพูดมาคุยผมสิเป็นโตกลางในการสื่อสารกับพี่น้องครับขออนุญาตว่าถ้าท่านผู้ชมที่ชมรายการฟ้าบ่กั้นอยู่ในขณะนี้หรือเกี่ยวสัญญาณไปหาวิทยุชุมชนอยู่ในขณะนี้หูว่าไผไปทำงานอิสราเอลให้โทรศัพท์เขามาเนี่ยเพื่อว่าผมสิได้ติดต่อประสานงานเชื่อมโยงกันแล้วเฮาสิได้นัดมือมาเว้ามาจามาพูดมาคุยเอาประสบการณ์ที่พี่น้องไปได้จากอิสราเอลนี่มาใส่ในการ เฮ็ดงานในภาคอีสานบ้านเฮาเอาประสบการณ์ที่ท่านได้ในอิสราเอลนี่มาสร้างมาแปลงบ้านเฮามาเฮ็ดระบบน้ำหยดคล้ายๆกับอิสราเอลในหลายๆพื้นที่ที่มันมีความเหมาะสมพี่น้องโทรศัพท์เข้ามาหาคุณผัดครับเป็นเลขาผมเบอร์ 0890460009 ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ครับ
ให้ขึ้นหน้าจอติ
0890460009 นำหาพี่น้องอีสานผู้เคยทำงานอิสราเอล
ค่ะ
ให้ซื้อว่านำหาพี่น้องอีสานผู้เคยทำงานอิสราเอลหลังจากหันได้พบได้พอกันแล้วผมกับอาจารย์รัชดาพรสิไปเต่าหาได้บาทเลยเข้าไปคุยกันเนาะ
ค่ะ ไปคุยกันแล้วก็มาพัฒนาอีสานพื้นที่เฮา
เอาประสบการณ์เอาความหูที่เคยได้ตอนไปอยู่อิสราเอลนั่นแหละกลับมาเห็นบ้านเฮาเพราะว่าผมเห็นแล้วระบบน้ำหยดไปได้อาจารย์ครับ
ค่ะ ค่ะ ไปได้แม่นเพราะว่าบ้านเฮามันแล้งคันมันมีน้ำใช้ได้ตลอดปีในการทำการผลิตเนี่ยมันดีที่สุดอยู่แล้ว
ไปได้ โทรหาได้ตอนนี้เลยเด้อครับผมบอกคุณพัดเลขาผมไว้แล้วว่าถ้าพี่น้องโทรศัพท์เขามาบอกว่าเป็นคนที่เคยไปทำงานอิสราเอลจดซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ที่อยู่ไว้จังหน่อยแล้วสิติดต่อเชื่อมโยงกันอยากได้ทุกจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ถ้ามีพี่น้องตัวอีสานทุกจังหวัดที่เคยไปทำงานอิสราเอลเข้ามาซอยกันคืดซอยกันสร้างเรื่องระบบน้ำในภาคอีสานด้วยสองมือเฮานี่แหละ
ค่ะ
ด้วยสองมือเฮาคนอีสานที่เคยมีประสบการณ์การไปทำงานต่างบ้านต่างเมืองแม่นแท้การไปทำงานเรื่องระบบน้ำผมว่าพี่น้องสามารถเอาความรู้เหล่านั้นมาใส่ในการแก้ปัญหาให้เจ้าของได้
แม่น อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่เป็นเรื่องดีที่สิสร้างสรรค์ภาคอีสานพี่น้องพี่เมื่อบ้าน
ครับ
กาฬสินธุ์เนี่ยก็มีปัญหาเนี่ยประเทศนี้กาฬสินธุ์เว้าถึงปัญหากาฬสินธุ์ อำเภอสามชัยตำบลสำราญใต้ปรากฏว่านายกอบต.นี่เพิ่นสิสร้างโรงไฟฟ้าจากขยะ ที่จริงโรงไฟฟ้าจากขยะสร้างนี่บ่มีปัญหาแต่ข้อสำคัญก็คือจังหวัดกาฬสินธุ์ขยะมันบ่หลายมื้อหนึ่ง200 ตันนี่มันบ่พอก็สิไปเอาขยะมาจากขอนแก่นสิไปเอาขยะมาจากสารคาม อย่าเอามา ถ้าให้บ้านเฮานี่200 ตันเป็นขยะบ้านเฮามันต้องถือหลักว่าอยู่ไสผลิตขยะอยู่หันต้องเป็นคนกำจัดขยะบ่แม่นสิเอามาไว้นี่แล้วก็สำราญใต้นี่เป็นตำบลอยู่เหนือเขื่อนประชาชนอยู่หันนี่ส่วนหนึ่งนี่ก็อึดอัดบ่สำบายใจเขาไปร้องเรียนท่านผู้ว่าแล้ว ได้ข่าวมาว่าท่านผู้ว่าบอกว่าบ่ให้เกิดอยู่หัน 100% บัดที่นี่แต่ว่าตอนนี้ประชาชนร้องเรียนมาเพราะว่าเขายังอึดอัดเขาลำบากใจเพราะว่าทั้งอบต.นี่ก็ยังเคลื่อนไหวอยู่
ครับ
แล้วก็เห็นว่าตอนนี้นี่ล่าสุดก็คือว่าอบต.กับบริษัทเนี่ยบริษัทไปเบิ่งแล้วแล้วก็ ให้ขยายถนนก็แปลว่าสิเดินหน้าไปเรื่อยๆ แล้วก็พี่ก็ถามท่านนายอำเภอสามชัยเพิ่นก็บอกว่ามันอีกนานมันต้องผ่านกระบวนการเยอะแยะผ่านพลังงานจังหวัดผ่านอุตสาหกรรมจังหวัดต้องผ่านประชาคมที่จริงบ่ได้ต้องการว่าผ่านหรือบ่ผ่านต้องการว่าตอนนี้สถานะมันอยู่ไสประชาชนบอกว่า ท่านผู้ว่าบอกว่าบ่เฮ็ดแล้ว แต่ท่านนายอำเภอบอกว่ามันต้องผ่านอีกหลายอยู่แปลว่าเฮ็ดอยู่เราก็ในพื้นที่ก็กำลังเคลื่อนไหวเห็นบอกว่าทั้งเทศบาลเมืองก็อยากได้สิต้องหาพื้นที่60ไร่ก็เลยฝากเนี่ยค่ะว่า ท่าน ผู้บริหารจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านเป็นตัวแทนพี่น้องชาวกาฬสินธุ์ไฟฟ้าเอามาได้ประโยชน์หยังกับคนกาฬสินธุ์แน่คันมาตั้งโรงไฟฟ้าจากขยะอยู่นี่กำจัดขยะต้องเฮ็ดใส่กระบวนการทั้งหลายแต่บ่แม่นไปเอาขยะจากหม่องอื่นมากำจัดอยู่บ้านเฮาเด้เพราะฉะนั้นฝากท่านคิดดีๆแน่เฮ็ดซ่าแน่ก็บ่เป็นหยังคันขยะบ้านเฮาหลายแล้วก็ไปคุยกับพี่น้องประชาชนอย่ามีลักษณะข่มขู่ประชาชนคันเขาออกมาคัดค้านพอฮอดมื้อนี้เจ้าของก็ยังบ่ชัดเจนชัดเจนตั้งแต่ฝ่ายผู้บริหาร เขาว่าท่านได้ประโยชน์บ่ท่านต้อง ไปคุยกับพี่น้องประชาชนเพราะว่า สิไปยาม
ครับ
พี่สิขึ้นไปยามอยู่เดือนนี่ล่ะกลับเมื่อช่วงปีใหม่นี่สิขึ้นไปถามไปคุยพี่น้องประชาชนพี่น้องประชาชนไผที่ไปอยู่หม้องอื่นไปหาทำงานอยู่หม้องอื่นกลับเมื่อเบิ่งบ้านเด้อปีใหม่นี่ไปพ้อกันอยู่พุ่นล่ะสิขึ้นไปหาอยู่ค่ะกะฝากแน่หลายๆหม่องสิมีปัญหาแบบนี้หลายละพี่น้องประชาชนบ่มีข้อมูลให้ข้อมูลพี่น้องประชาชนให้ชัดเจนกระบวนการทั้งหลายที่ท่านสิไปเฮ็ดอยู่ในพื้นที่ไผก็เว้าง่ายโอ้ยคันประชาชนบ่ให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดบ่ได้ดอก แต่มันมีวิธีการหลายอย่างอย่างน้อยที่สุดตั้งแต่เฮ็ดตรงไปตรงมาอย่างน้อยที่สุดเป็นผู้บริหารบ้านเมืองรับผิดชอบกับประชาชนต้องเฮ็ดตามกฎหมายคันเขาว่าต้องฟังเสียงประชาชนไปฟังแหน่ประชาชนเฮาบ่ยากดอกให้เขาฮู้ว่าท่านจริงใจที่สิเฮ็ดประโยชน์ให้กับบ้านกับเมืองบ่มีปัญหา
แต่ว่าข้อสำคัญที่สุดก็คือข้อมูลที่ให้กับพี่น้องประชาชนต้องตรงไปตรงมาด้วยครับ
ต้องตรงไปตรงมาต้องเป็นข้อมูลที่แท้จริง
กระทบซ้ำใดส่งมลพิษจังใดพี่น้องเตรียมรับผลกระทบจังใดและผลกระทบที่ได้นั้นแก้จังใดต้องให้ครบ
สิแก้จังใด เยียวยาเขาแบบใดต้องให้ครบแม่น
ครับ บ่แม่นว่าเว้าตั้งแต่มุมดี
ค่ะ
มุมขี้ร้ายบ่ปากตัวไว้อักไว้เก็บไว้ปิดไว้บังไว้ซ่อนไว้เล่นไว้บ่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ คันอยู่ในพื้นที่หรือพี่น้องประชาชนคันเห็นคุณชอบเรียนวงศิริเนี่ยหมออนามัยขึ้นไปเบิ่งนี่หนึ่งในฐานะอนามัยสองฉันเนี่ยล่ะค่ะฝากให้เพิ่นขึ้นไปเบิ่ง กะอย่าไปว่าเพิ่นเด้อเพิ่นยังเป็นคนเรียบร้อยอยู่หมออนามัยเพิ่นน่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาล
ขอบพระคุณทุกข้อความสั่นที่ส่งมายังรายการฟ้าบ่กั้นของเฮาที่ช่องฟ้าวันใหม่หลายข้อความสั่นผมอ่านไปนำอาจารย์รัชดาพรบอกไปนำเป็นข้อความที่เป็นกำลังแรงใจในขณะเดียวกันก็เสนอแนะหลายๆอย่างที่มีประโยชน์ขอบพระคุณสถานีวิทยุชุมชนหลายหม่องที่เกี่ยวสัญญาณอยู่ในขณะนี้ยังคงสื่อสารไปหาพี่น้องทุกท่านทุกคนครับว่าถ้ามีสถานีวิทยุชุมชนอยู่ใกล้บ้านของท่านอยากเกี่ยวสัญญาณมายังรายการของเฮาฟ้าบ่กั้น
ค่ะ
พี่น้องที่เบิ่งรายการของเขาไปสกิดจังหน่อยนะครับบอกว่าอยากเกี่ยวสัญญาณบ่ถ้าอยากเกี่ยวสัญญาณโทรศัพท์เขามาหาคุณผัดเบอร์เดียวกันนี่ก็ได้ครับยินดียินดี
ค่ะ ค่ะ นะแล้วก็
0890460009หรือสิส่งข้อความสั้นเขามาย่างรายการของเขาบอกว่าอยากเกี่ยวสัญญาณถ้าอยากเกี่ยวสัญญาณสิสนับสนุนเรื่องค่าฟืนค่าไฟจังไหนบ่เพราะว่ามีพี่น้องหลายคนที่อยู่ในแต่ละจังหวัดอยากให้สถานีวิทยุชุมชนถ่ายทอดรายการฟ้าบ่กั้นออกไปหาพี่น้องนำเพิ่นบอกว่าเวลาเดียวกันในขณะนี้เวลาประมาณ3 โมงเช้าถึง4 โมงเช้าบางคนอาจสิอยู่ในธง
ค่ะ
บางคนไปเฮ็ดงานอยู่ในไฮ่
จ้า
ถ้าเฮ็ดงานอยู่ในธงเฮ็ดงานอยู่ในไฮ่ก็บ่สะดวกที่สิเบิ่งโทรทัศน์แต่ว่าถ้าเพิ่น
อยากฟังเสียง
ไปอยู่ธงไปอยู่ไฮ่ได้ฟังเสียงจากสถานีวิทยุเพิ่นมีแห้งใจเพิ่นบอกว่าพร้อมเด้ครับพร้อมที่สิ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซอยค่าไฟให้กับสถานีวิทยุชุมชนต่างๆทั่วทั้งประเทศนั่นละโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคอีสาน
ค่ะ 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 เพราะฉะนั้น
เพิ่นมีเจ้าภาพอยากมีเจ้าภาพ
คันพี่น้องประชาชน ไผอยากเบิ่งก็ต้องอยากฟังก็ไปบอกสถานีนั้นนำ
บอกสถานี
บางเทื่อสถานีเขาบ่ฮู้เด้ว่ามีคนอยากฟังมีคนติดตามอยู่
แม่น บอกเลยว่าเกี่ยวสัญญาณให้ได้นะถ้าเกี่ยวสัญญาณให้สิมีค่าไฟให้อยู่ดอกว่าซั่นสนับสนุนค่าไฟให้กับทั้งสถานีพี่น้องที่เคารพครับพบพ้อกันมื้อนี้
ค่าไฟให้อยู่ดอก ค่ะ อย่าฝากขอขอบคุณ
ไผ
ครูเมฆครูเมฆนี่เป็นติวเตอร์ดังเด้
คุณเมฆ ครับ
เพิ่น เป็นแฟนคลับเบิ่งได้ล่ะเพิ่นเฮ็ดอันนี้ให้เพิ่นเฮ็ดเสื้อเหลืองเพิ่นบอกว่าเพิ่นให้เฮ็ดให้เป็นของขวัญปีใหม่ขอบคุณ
อ๋อ เท่
รัชดาพรรักในหลวงว่าซั่น
โอ้แน่นอนแน่นอน
โว้ยแน่นอนขนาด
ขอบคุณครูเมฆครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะครูเมฆ
เสื้อเหลืองสวยใสครับงามครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบพ้อกันมื้อนี้13 ธันวาคมปีพุทธศักราช2557เฮาเกินนำรายการให้พี่น้องได้ฮู้ว่ามื้อนี้มีกิจกรรมอีหยังในบ้านเมืองมีความเป็นมาเป็นไปอย่างไรแล้วก็เชิญชวนพี่น้องนำหาคนอีสานที่เคยไปทำงานอิสราเอลแล้วก็มีหลายๆอย่างที่เว้าสู่พี่สู่น้องฟังบ่ว่าสิเป็นเรื่องขยะ ของจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งอาจารย์รัชดาภรณ์ก็ติดเรื่องนี้ติดตามอย่างเข้มข้นพี่น้องกาฬสินธุ์ครับเห็นบ่ครับมีลูกมีหลานพี่น้องก็ติดเรื่องนี้เพื่อรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องทางกาฬสินธุ์ด้วยครับมื้อนี้ 13 ธันวาคม
นัดแนะในไปหยังอัน
ว่าจังได
คนอีสานที่เคยไปอยู่อิสราเอลเนี่ยเอาก้อนปีใหม่เนี่ย
ครับ โทรมาซะก่อนโทรมาให้โทรมาถ้าโทรมารวบรวมได้ถ้าจำนวนพอสมควรอาจสินัดพ้อกันปีใหม่
โทรมาแล้วก็รวบรวมกัน ค่ะแม่น
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ13 ธันวาคมมื้อนี้ปีพ.ศ. 2520 กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียนสนามหลวงให้เป็นโบราณสถานซึ่งมีการประกาศในราชกิจจานุเบกษาสนามหลวงนี่พี่น้องที่เคารพครับในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเป็นต้นมาสนามหลวงใส่เป็นหม่องประกอบราชพิธีต่างๆบ่ว่าสิเป็นราชพิธีเรื่อง เขาน้ำซ้ำปลาบอกง่ายๆซะสิเป็นแหกหน้าขวัญเป็นราชพิธีอื่นๆซึ่งแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินไทยในขณะเดียวกันสนามหลวงนี่ก็ใส่เป็นที่ตั้งพระเมรุมาตรของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์และก็ประกอบราชพิธีอื่นๆจนกระทั่งมาถึงในสมัยของพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เปลี่ยนชื่อจากทุ่งพระเมรุเป็นท้องสนามหลวง แต่ก่อนนี่ เอิ่นกันว่าทุ่งพระเมรุเพราะว่าเป็นหม่องใส่ประกอบพิธีครับเป็นพระเมรุเพื่อ
เฮ็ดเมรุ
เหตุงานพระศพของพระมหากษัตริย์และกับพระบรมวงศานุวงศ์
ค่ะ
จนกระทั่งได้มี พระราชดำรัสของรัชกาลเก้ารัชกาลที่4ได้ครับเพิ่นเขียนไว้จังสี่ครับเพิ่นประกาศไว้จังสี่เพิ่นประกาศไว้บอกว่าที่ท้องนาหน้าวัดมหาธาตุนั้น
ค่ะ
คนอ้างการซึ่งนานๆมีครั้งหนึ่ง แลเป็นการอวมงคล
อืม
มาเรียกเป็นชื่อตำบลว่าทุ่งพระเมรุ นั้นหาชอบไม่ ตั้งแต่นี้สืบไปที่ท้องนาหน้าวัดมหาธาตุนั้นให้เรียกว่าท้องสนามหลวง
ค่ะ
ก็เป็นท้องสนามหลวงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับแล้วก็20 ธันวาคมกรมศิลปากรประกาศให้เป็น โบราณสถานของเฮาจนกระทั่งถึงปัจจุบันครับพี่น้องไปเห็นแต่ก่อนเนี่ยบ่น่าเชื่อได้ครับว่าเป็นทงหน้าครับ
ค่ะ
แต่ว่ามือนี่เป็นท้องสนามหลวงสวยงามครับ
อ่า ค่ะ แล้วก็ใส่ในกิจกรรมต่างๆ
ผู้ว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรปรับปรุงไปหลายเติบครับ
ค่ะ ค่ะ
สวยงามงดงาม
งามเดี๋ยวนี้แต่เก่านี่โอ๊ยประกันคันว่าซุ่มนุ่มกันนี่ไปโลดสนามหลวง
แมน
มันไปง่ายเด้ค่ะรถทุกสายไปสนามหลวงไหม
แมน เป็
อยู่หั่น
น center เป็นศูนย์กลาง
ค่ะเป็นศูนย์กลาง
ปีพ.ศ. 2539 โคฟีอันนันได้รับการคัดเลือกเป็นเลขาธิการแห่งสหประชาชาติโคฟีอันนันเป็นเลขาธิการสหประชาชาติคนที่7เป็นผิวดำคนแรกด้วยครับที่เป็นเลขาธิการสหประชาชาติบอกถึงสหประชาชาติที่ผมบอกจากกับอาจารย์รัชดาพรไปบอกว่าสหประชาชาตินี่มีคณะกรรมการสองคณะเด้อคณะหนึ่งเอิ้นว่าคณะมนตรีความมั่นคงถาวรอันนี้มีอยู่หาชาติเป็นตลอดบ่ต้องเลือก
ความมั่นคง ค่ะ
แต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีอีกจำนวน15ชาติที่มาจากการเลือกตั้งผลัดเปลี่ยนกันไปตามวาระโคฟีอันนันเป็นเลขาธิการ
ค่ะ
คนที่7และเป็นผิวดำคนแรกโคฟีอันนันมีจุดเด่นสำคัญก็คือเขาเหตุงานเรื่องสันติภาพเหตุงานเรื่องโรคเอดส์และก็เหตุงานเรื่องสิทธิมนุษยชน3อย่างนี้ส่งผลให้โคฟีอันนันได้ชื่อว่าเป็นสุภาพบุรุษแห่งสันติภาพดีเด่น
ค่ะ
แล้วก็เคยได้รับรางวัลโนเบล สาขาสันติภาพนำมื้อนี้ปีพ.ศ. 2546 อาจารย์ครับซัดดัมฮุเซนจำได้บ่
ค่ะจำได้
อิรักซัดดัมฮุเซนถูกจับกุมโดยกองกำลังสหประชาชาติเขาจับกุมได้ขณะที่หลบอยู่ในหลุม
อ่า โดยกองกำ
อยู่ฟาร์มแห่งหนึ่งอยู่ซ่านเมืองติกริสครับอยู่
โดยกองกำลังของอเมริกาซั่นดอก
อเมริกานำไปจับหอดทุน
นำไปจับฮอดพู้นอันธพาลโลกน่ะ
แต่ว่าถ้าสิว่าไปแล้วอาจารย์ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านผู้ฟังครับอเมริกาเนี่ยครับเป็นผู้ดันให้ซัดดัมฮุเซนขึ้นมาครองอำนาจอยู่ในอิรักแต่ว่าสุดท้าย
ค่ะ สั่งเขาบ่ได้ติ
แมนสั่งบ่ได้ตอนหลังแล้วก็ตอนหลังซัดดัมฮุเซนนี่ไปร่วมพี่น้องอิสลาม
อ่า ค่ะ
บ่ให้แยก
ประเทศมุสลิมทั้งหลาย
บ่ให้แยกนิกาย
ค่ะ
ซัดดัมมีแนวคิดว่าอย่ามาแยกกันนิกายให้เฮาตุ่มพี่ตุ่มน้องมุสลิมทั้งเบิดพี่น้องอิสลามทั้งเบิดบ่ว่าเจ้าสิซุนนีหรือเจ้าสิชีอะห์มาร่วมกันต่อเฮาว่าซั่น
ค่ะ
พอมาร่วมกันอเมริกาสงสัยสิคิดว่าซัดดัมฮุสเซนกระด้างกระเดืองบ่จัก
อ่าฮะ
ก็เลยเป็นผู้เอาซัดดัมฮุสเซนลงมาแล้วก็ซัดดัมฮุสเซนนี่ถูกประหารชีวิตโดยการแขวนคอเมื่อวันที่30ธันวาคม พ.ศ. 2549 ครับ
ไผแขวน
ก็ที่อเมริกานั่นละ
อเมริกานี่ล่ะ
เช่นเดียวกันครับมาเลเซียข่าวการต่างประเทศตอนนี้มาเลเซียเอิ่นทูตสหรัฐมาพบหลังวิจารณ์รัฐบาล ทูตสหรัฐที่อยู่ในมาเลเซียชื่อว่าโจเซฟยุนเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำกรุงกัวลาลัมเปอร์แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกฎหมายของมาเลเซียมาเลเซียบอกว่าโอ้ยเรื่องภายในของข่อยเจ้าเคารพข่อยแน่
อ่าอ่าอ่า
บ่แม่นว่าเจ้าสิมาหาตีติงหมู่ไปทัวเว้ยบ้านข่อยก็คือบ้านข่อยเว้ยบ้านข่อยมีประชาชนแนวนี้มีความเชื่อแนวนี้มีลักษณะจารีตประเพณีวัฒนธรรมแนวนี้เจ้าเสียสุมาก้าวไกลนะ
อ่า ก็คือแบบไทยๆนี่ล่ะแต่เก่านั่นก็ ทูตอเมริกาอยู่ประเทศไทยนี่ก็โอ้ยวิพากษ์วิจารณ์เขามาแทรกแซงรัฐบาลไทยเด้
จำได้บ่ผู้หญิงชื่อหยัง
เอ้ยจักหัวมันเมื่อแล้ว
<laughs> เบิดว่าละเราละเบิดว่าละไปแล้ว
<laughs> หมดว่าละเมื่อแล้วก็อย่าต่อ
อิตาลีเหตุบ้านการเมืองรอบโลกอิตาลีตอนนี้ก็แรงงานของอิตาลีเดินขบวนประท้วง 4-5 หมื่นคนครับเดินขบวนประท้วงโดยเหตุว่ารัฐบาลสิออกกฎหมายให้บริษัทห้างร้านสามารถปลดคนงานออกได้ซึ่งเป็นการแก้กฎหมายครั้งสำคัญโดยมีความเชื่อว่าถ้าออกกฎหมายนี้แล้วสิเฮ็ดให้แรงงานอยู่กับที่แล้วก็ตั้งใจทำงานคิดคนละแบบแต่ว่าแรงงานก็บอกว่าถ้าออกกฎหมายแล้วนี่มันสิไปจำกัดสิทธิ์
อืม ค่ะ แม่นแล้วมันก็สิเฮ็ดให้นายจ้างนี่มีอำนาจเหนือเขาหลายเด้
ตามอำเภอใจ
อ่า
แรงงานอิตาลีก็เลยออกมาชุมนุมประท้วงกันสารพัดนะครับเหตุให้นายกรัฐมนตรีมาเตโอเลนซีนี่อยู่บ่ได้ล่ะครับ
โอ้ย คันอยู่ใกล้ๆอิตาลีก็สิไปซอยเขาอยู่ดอก
แน่ แสดงว่าไฟยังคุกรุ่นเหมือนเดิมครับนั่นคือไฟของการต่อสู้เพื่อความถูกต้องพักจักน้อยครับในช่วงที่หนึ่งครับจังคอยพอกันยกที่สองครับ